นี้นะคะใครได้ดูการเล่นของน้องเมย์ที่เจอกับอากาเนะนั้นก็คงจะชื่นอกชื่นใจนะคะหลังจากที่คว้าชัยชนะได้และวันพรุ่งนี้ค่ะลุ้นรัชนกอินทนนท์ในการสร้างประวัติศาสตร์เป็นนักแบดมินตันไทยที่ได้ครองมือหนึ่งของโลกนะคะหลังจากเข้าชิงชนะเลิศสิงคโปร์โอเพ่นค่ะ แบดมินตันซูเปอร์ซีรีส์ในรายการสิงคโปร์โอเพ่นในรอบรองชนะเลิศประเภทหญิงเดี่ยวนะคะรัชนกอินทนนท์มือสองของโลกพบอากาเนะยามากุชิมือสิบเอ็ดจากญี่ปุ่นนะคะที่ชนะแคโรลินามารินมือหนึ่งของโลกมาในรอบที่แล้ว เกมแรกรัชนกออกสตาร์ทไม่ดีนะคะโดนยามากุชินำก่อนแต่ก็เรียกฟอร์มกลับมาได้อย่างยอดเยี่ยมก่อนจะชนะ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสอง และ ยี่สิบสองต่อยี่สิบ ในเกมที่สองค่ะชนะสองเกมรวดผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศเป็นรายการที่สามติดต่อกันของซูเปอร์ซีรีส์นะคะหลังจากที่คว้าแชมป์อินเดียโอเพ่นและมาเลเซียโอเพ่นมาได้ซึ่งถ้าเธอคว้าแชมป์รายการนี้นะคะจะทำให้คะแนนสะสมแซงหน้ามารินและกลายเป็นมือหนึ่งของโลกคนใหม่ทันทีค่ะ รัชนกนั้นจะไปเจอกับซันหยูมือสิบสี่ของโลกจากจีนวันพรุ่งนี้นะคะซึ่งสองครั้งหลังสุดที่พบกันรัชนกเป็นฝ่ายชนะทั้งสองครั้งในการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศรายการ Princess สิริวัณวรี Thailand Master สองพันสิบหก และรอบแรกในแบดมินตันออลอิงแลนด์ที่ประเทศอังกฤษค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะก็ชนะพิธีไปค่ะ ส่วนวันพรุ่งนี้ก็เจอระหว่างมารินหรือว่าอากานิค่ะ ก็ค่อนข้างจะหนักเหมือนกัน ก็อยากให้ทุกคนคอยให้กำลังใจเมย์ในรอบ semi-final นะคะ เมย์ก็จะทำผลงานของเมย์ให้ดีที่สุด แล้วก็จะพยายามเป็นแชมป์ในรายการที่สามให้ได้ค่ะ ส่วนใครที่ อยู่ที่สิงคโปร์อยู่แล้วค่ะ ถ้าใครว่างแล้วก็อยากมาดูแบดอะไรเงี้ย ก็อยากให้ทุกคนมาให้กำลังใจเมย์ค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ที่คอยให้กำลังใจเสมอค่ะขอบคุณค่ะ
สำหรับการคิดคะแนนของ บี ดับเบิลยู เอฟ หรือว่าสหพันธ์แบดมินตันโลกนั้นจะตัดคะแนนในรายการที่แย่ที่สุดออกไปนะคะเพราะฉะนั้นจะคิดเพียง สิบ รายการที่ดีที่สุดเท่านั้น ซึ่งหลังจบรายการนี้นะคะมารินมีแต้มเท่าเดิมค่ะก็คือ แปดหมื่นสี่พันสองร้อยสามสิบ คะแนนเป็นรายการที่ผลงานแย่ที่สุดก็ถูกตัดออกไปนั่นเองนะคะส่วนรัชนกขณะนี้มีแต้ม แปดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบแปด คะแนนค่ะตามหลังมารินอยู่เพียงแค่ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง คะแนนนะคะและเมื่อตัดรายการที่แย่ที่สุดออกไปหนึ่งรายการก็คือ All England ที่รัชนกตกรอบแปดคนสุดท้ายรายการนั้นมี หกพันห้าสิบ คะแนนนะคะถูกตัดออกไปแต่ถ้าเธอคว้าแชมป์รายการนี้จะมีแต้ม เก้าพันสองร้อย คะแนนทำให้เกิดส่วนต่างคะแนนเพิ่มขึ้น สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ คะแนนรวมกันแล้วจะมี แปดหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยแปด คะแนนแซงมารินขึ้นเป็นมือหนึ่งของโลกโดยมีแต้มมากกว่า สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด คะแนนค่ะ ลุ้นดูนะคะพรุ่งนี้จะเป็นแมตช์ชิงชนะเลิศที่เชื่อว่าคนไทยนั้นอยู่หน้าจอโทรทัศน์แล้วก็ลุ้นรัชนกอินทนนท์ค่ะ